ไม่กล้าไลฟ์สด เพราะว่ากลัวไม่สวยไม่มั่นใจ แก้แบบนี้ค่ะ ใครที่อยากจะออกมาไลฟ์สดนะคะ แต่วันนี้ยังไม่กล้า เฮ้ย ฉันไม่สวยแน่เลย จะทำยังไงดี วันนี้หมิงแนะนำ2แอปนี้ค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ได้นะ หน้าเนียน หน้า bright หน้าเรียวทำได้หมดเลย คุณจะมั่นใจในการไลฟ์สดมากขึ้นค่ะ
แอปแรกนะคะก็คือแอป Prism Live นั่นเองค่ะ กดเข้าไปนะคะ เราก็สามารถถ่ายคลิปก็ได้ หรือว่าไลฟ์สดก็ได้ค่ะ สามารถปรับโหมด Beauty ได้นะคะ เลือกสีฟิลเตอร์ได้เลยว่าใครชอบสีแบบไหนนะคะ แล้วก็สามารถปรับความเข้มความจางของฟิลเตอร์ได้ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีโหมด Beauty นะคะ หน้าเรียว หน้าเนียน สามารถเติม blush เติมแก้มได้ค่ะ อีกแอปหนึ่งก็คือ Facebook เนี่ยแหละค่ะ เพียงแค่คุณลิงก์ Facebook ของคุณกับ Instagram นะคะ เวลาที่คุณกดไลฟ์เนี่ย ก็จะสามารถเลือกฟิลเตอร์ของ Instagram มาใส่ได้ นี่จะอยากได้สายฝอหรือว่าฟิลเตอร์หน้าใสเกาหลีก็ได้หมดเลย ทุกคนก็ลองไปเล่น 2 แอปนี้กันดูได้นะคะ จะได้มั่นใจเวลาไลฟ์มากขึ้นค่ะ